สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวน ก็แมตช์แรกของพรีเมียร์ลีกเลยนะ คืนนี้นะครับ แชมป์เอฟเอคัพเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูลแลมนะ ซึ่งวันนี้แมนยูเนี่ยก็มีผู้เล่นบาดเจ็บ 4 คนก็คือลุคชอ มาลาเซีย ฮอยลุน โลโย ลุคชอเนี่ยเจ็บจากตอนทีมชาติ มาลาเซียเนี่ยเจ็บตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เจ็บเข่ายังไม่หายเลย ปีกว่าแล้วนะ ส่วนฮอยลุนกับโยโรเนี่ยเจ็บตอนบอลอุ่นเครื่องตอน pre-season ซึ่งวันนี้นะครับสองนักเตะใหม่ของแมนยูนะครับทั้งมัตทิสเดลิกแล้วก็มัสลาอุยนะก็จะได้ลงทั้ง 2 คนนะครับลงเป็นตัวจริงเลยวันนี้แมนยูก็น่าจะใช้แผน 4-2-3-1 เป็น pattern หลักที่เทนฮากใช้อยู่แล้วนะ โกเนี่ยยังเป็นโอนาน่าเหมือนเดิมครับ เชื่อว่าปีนี้โอนาน่าจะเล่นบอลด้วยเท้ามากขึ้น แบ็คขวาก็เป็นมัสลาอุยนะครับ เซนเตอร์ก็เป็นมัตทิสเดลิกกับไลซานโดมาติเนส แบ็คซ้ายจะเป็น invert wing back นะครับก็คือดาโล ในช่วงเกมรับเนี่ยดาโลจะไปยืนเป็นแบ็คซ้าย ในช่วงเกมรุกเนี่ยดาโลน่าจะหุบเข้าไปยืนตรงกลาง เชื่อมเกมร่วมกับเมนู มิดฟิลด์ตัวรับก็เป็นคาเซมิโร่นะครับ ตัวเชื่อมเกมเนี่ยจะเป็นเมนู แล้วก็ playmaker เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดส ปีกซ้ายเป็นกานาโชหรืออาจจะเป็นแรดฟอร์ดก็ได้ ปีกขวาเป็นอามัดเดียโลนะครับ แล้วก็หน้าเป้าวันนี้น่าใช้เซิร์กเซ่ ลงเป็นแมตช์แรกเลย เพราะว่าหน้าเป้าในทีมก็น่าจะมีแค่เซิร์กเซ่คนเดียวที่พร้อมใช้งานนะ ในฝั่งของฟูลแลมเนี่ยก็มาในแผน 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับ โกก็ยังใช้เบเลโน่เหมือนเดิม แบ็คขวาก็ทิโมธีกัสตาน เซนเตอร์เป็นคาวินบัสซี่กับจอร์จควีนกาแบ็คซ้ายเป็นอันโทนีโรบินสัน กลางรับเนี่ยเป็นทอมเคนี่ playmaker ก็จะเป็นอันเดรเปร่าทำเกมร่วมกับเอมิลสมิธโลนะครับ ซื้อมาจากอาร์เซนอลด้วยค่าตัวประมาณ 30 นิดๆ ซึ่งเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมชอบมากถึงมากที่สุดนะครับเอมิลสมิธโลเนี่ยเสียดายไม่น่าเจ็บหนักเลย เป็นนักบอลที่แบบเล่นบอลด้วยพรสวรรค์จริงๆ ปีกขวาเป็นแฮร์รี่วิลสัน ปีกซ้ายเป็นอเล็กอีโวบี้อีโวบี้เนี่ยก็น่าจะเป็น invert wing back เอ้ย invert winger อีกคนหนึ่งที่หุบเข้ามาเล่นแคบๆ เข้ามาเล่นข้างในใกล้ๆกับเอมิลสมิธโลแล้วก็อันเดรเปเรล่านะครับทำชิ่งกัน 3 คนในส่วนของพื้นที่กลางสนาม หน้าเป้าจะเป็นโรดิโกมูนิส โดยรวมๆแล้วดูแล้วเนี่ยทั้งแมนยูทั้งฟูลแลมเนี่ยเล่นคล้ายๆกันนะ วันนี้ฟูลแลมก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับ กุนซือก็เป็นมาโกซิลวาเหมือนเดิม แมตช์ทางการล่าสุดของแมนยูก็คือวันเสาร์ที่ 10 นะใน Community Shield นะครับที่เสมอในเกมกับแมนซิตี้ไป 1-1 แล้วก็แพ้ในการดวลจุดโทษ ส่วนฟูลแลมเนี่ยไม่มีเกมที่เป็นเกมทางการนะครับ แต่ว่าวันที่ 10เนี่ยวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือเล่นกระชับมิตรกับฮอฟเฟนไฮม์มา แล้วก็บุกไปเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาได้ที่เยอรมันนะครับ2-0 ก็ถือว่าผลงานโดยรวมของฟูลแลมในช่วง pre-season เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ ส่วนในการเจอกันของฤดูกาลที่แล้วทั้งแมนยูทั้งฟูลแลมเนี่ยก็แมนยูบุกไปชนะฟูลแลมได้ที่บ้าน 1-0 แต่ว่าฟูลแลมก็บุกมาชนะแมนยูได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนกัน 2-1 แต่ถ้าย้อนกลับไปอีกฤดูกาลนึงก็คือแมนยูชนะทั้งไปทั้งกลับนะครับ โดยรวมๆอ่ะคู่เนี่ยแมนยูเนี่ยจะเป็นทีมที่เอาชนะฟูลแลมได้เยอะกว่า เป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน แล้วก็มักจะเป็นฟูลแลมเนี่ยที่ แพ้ทางแมนยูนะ ส่วนใหญ่จะสู้แมนยูไม่ค่อยได้อะซึ่งวันเนี้ยเขาให้ราคามาที่แมนยูเนี่ย เป็นต่ออยู่ 1 ลูกเลยนะ ถ้าดูจากช่วง pre-season ของแมนยูแล้วเนี่ยผมว่าทีมดูลงตัวมากขึ้นนะ เล่นเป็นแบบบอลบิวอัพเยอะเยอะแบบเยอะขึ้นมาก ๆ เลย บิวจากข้างหลังมาตรงกลางแล้วจากตรงกลางค่อยๆไปข้างหน้า แล้วถ้าดูจากแมตช์ที่เจอแมนซิตี้เนี่ยโอ้โห พวกเด็กๆอ่ะ อย่างแบบอามัดกานาโชคอลเยอร์ไอเด็กพวกเนี้ยเล่นดี แล้วก็แบบมีความมุ่งมั่นสูงมาก เกมแรกด้วยเปิดสนามในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยความพร้อมมีมากกว่าด้วยแม้จะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บ้าง แต่โดยรวมๆก็มองว่าแมนยูยังเหนือกว่านะ ทั้งใน รูปแบบของผู้เล่น หรือว่าแท็กติก ที่เห็นได้จาก ช่วง pre-season คิดว่าวันนี้แมนยูน่าจะเอาตัวรอด เอาชนะฟูลแลมไปได้ ไม่ยากจนเกินไปนะในแมตช์แรกในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ สัก2ประตูต่อ0เป็นสกอร์ที่ มีความเป็นไปได้แล้วก็น่าจะ ไม่เกินนี้